ร้อนสักเท่าใด เราไม่กลัว ถ้าเราเดินเคียงข้างอย่างนี้จะไม่หวั่นไหว แดดเผาเพียงกายไม่เผาใจ ไม่กลัวอะไรฝ่าฟันเดินร่วมทาง ยามเมื่อฝนพรำ
ผลงานวันนี้เป็นไงบ้างคะของลูกทีมเรา
ก็วันนี้ก็ต้องขอโทษแฟนบอลที่เข้ามาในสนามด้วยนะครับ ที่ ไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ แต่ผมก็ภูมิใจกับความตั้งใจสปิริตที่ ทุกคน นักฟุตบอลที่พยายามที่จะ กลับมาชนะให้ได้
ค่ะ
ซึ่งครึ่งแรกเราพลาดไปนิดหน่อย ซึ่งเราก็กลับไปแก้ไข แต่ทั้งหมดโดยรวมผมก็ภูมิใจกับทั้งทีมงานแล้วก็นักฟุตบอลทุกคนเลยนะครับ เพราะว่าเราเริ่มทีมกันมาช้ามาก เราเพิ่งซ้อมกัน 2 อาทิตย์ ซึ่งแล้วก็เปิดเลกเลย ซึ่งฤดูกาลนี้เนี่ย มันกระชั้นชิดเกินไป ซึ่ง ก็ทุกคนก็ทำงานได้ขนาดนี้ผมพอใจมากครับ แล้วก็จะทำให้ดีขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆ ให้คน ทุกคนชาวแก่งคอยและคนสระบุรีมีความสุขกับฟุตบอลดิวิชั่น 2 เนี่ยครับ
ค่ะ
นะครับ
การเตรียมความพร้อมของแมตช์ต่อไปของแก่งคอย TRU มีความพร้อมมากน้อย
ก็ต้องกลับมาชนะให้ได้แล้วครับ นะครับ เพราะว่ายังไงเราต้องทำผลงานให้ดีที่สุดทุกแมตช์ เพราะว่า ก็คุยกับทีมงานทุกคนหมดแล้วครับ ว่า เราเป็นตัวแทนชาวแก่งคอย ชาวสระบุรี ทุกนัดมีความหมาย ทุกแต้มมีค่าครับ ก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ
วันนี้เป็นไงบ้างคะของทีมแก่งคอย TRU
ครับก็เสียดายแต้มนะครับวันนี้เรามุ่งหวังที่จะทำแต้มในบ้านให้ได้นะครับเพื่อจะไต่ อันดับขึ้นไปข้างบนนะครับ แต่เรามาเสียประตูง่ายครับในครึ่งแรกนะครับซึ่ง เป็นเรื่องของการฉลับนะครับแล้วก็อีกลูกหนึ่งมาไวครับทำให้ เกมเราเล่นยากเพราะว่าสกอร์ห่าง 2-0 นะครับแต่เด็กก็สู้เต็มที่ครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าในครึ่งหลังเนี่ยเรา มีโอกาสที่จะทำประตูตีเสมอได้นะครับ แต่เราก็อย่างว่านะครับมันก็เล็กๆน้อยๆครับฟุตบอลนะครับแต่ก็เด็กถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับก็หวังว่า แมตช์หน้านะครับก็จะทำงานให้ดีขึ้นไปนะครับก็ ขอบคุณแฟนบอลนะครับที่ยังมาเชียร์และให้กำลังใจ นักฟุตบอลนะครับก็ขอบคุณมากครับ
แก่งคอยที่อายุ และมีฉัน ต่อให้ไกลสักแค่ไหน เราพร้อมสู้ไม่หวั่น